สวัสดีครับ ผมตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งนะครับของวิชา Operating System นะครับ โดยวันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์นะครับ เป็น Batch Script File นะครับ ของตัว Windows แล้วก็ Linux นะครับ โดยตัว Windows นะครับ ก็คือผมจะนำเสนอโดยที่ว่าตัว Batch Script File ของผมเนี่ย จะมี สาม เมนูนะครับ มาดูโค้ดกันก่อน โดยนะครับเริ่มแรกจะเป็นฟังก์ชัน main นะครับ โดยที่ว่าจะมี สาม เมนูนะครับ คือ date move file แล้วก็ guessing game นะครับ คือ date นี่คือวันเวลานะครับ โดยที่จะมีวันเดือนปีนะครับ เวลาแล้วก็ปีเนี่ยเป็นคริสตศักราชแล้วก็พุทธศักราชนะครับ ส่วน move file นะครับ จะเป็นการย้ายไฟล์นะครับจากฟังก์ชันเอ้ยจากโฟลเดอร์นี้นะครับโฟลเดอร์ F เอฟ บี ข้างในนี้นะครับ มาที่ถอยหลังมาที่โฟลเดอร์ เอฟ เอ ตรงนี้นะครับ ในนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเลือกย้ายไฟล์ระหว่างไฟล์เดียว หรือว่าย้ายทั้งหมดนะครับ แล้วก็ guessing game นะครับ เป็นเกมเดาตัวเลขนะครับ โดยที่ว่าจะสุ่มตัวเลขหนึ่งถึงร้อยนะครับ แล้วก็จะให้เราเดาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถูกนะครับ ถ้าเกิดว่ามากเกินไป มันก็จะใบ้ว่าให้น้อยลงครับ ถ้าเกิดว่าน้อยเกินไปจะใบ้ให้มากนะครับ โดยดูจากโค้ดก็นี่นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันที่สองของ move file นะครับ ว่าให้เลือกอ่า move all หรือ move some นะครับนะครับ แล้วนี้ก็เป็นฟังก์ชัน date นะครับของอวันเวลานะครับ แล้วก็ตรงนี้คือการเลือกย้ายไฟล์หนึ่ง หนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็ย้ายไฟล์ทั้งหมด โดยทั้งหมดนี้คือจะรองรับนามสกุล ที เอ็กซ์ ที JPEG พี เอ็น จี ไอ อาร์ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ แล้วก็พวก document นะครับ พวก doc อ่าแล้วก็อันที่สามนะครับ เป็น guessing game นะครับ ให้เดาตัวเลขครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานจริงเลยฮะ นี่ครับ อันนี้คือหน้าตาของ Batch Script นะครับ อ่า เราเลือกหนึ่งนะครับ จะเป็นวันเดือนปีนะครับ แล้วก็ปีคริสตศักราช แล้วก็พุทธศักราชนะครับ ส่วนสองนะครับ จะมาหน้าย้าย all ย้าย all นะครับ หรือว่าย้ายบางส่วนนะคือ move all หรือ move some นะฮะ งั้นเราเลือก move some ก่อนนะครับ คือ b ฮะ ให้พิมพ์ b อ่ะเราจะให้พิมพ์ชื่อครับ นี่นะครับ เราจะย้ายไฟล์มาที่หน้านี้นะครับ พิมพ์ชื่อไปเมื่อกี้ หนึ่งหนึ่ง ดอท ที เอ็กซ์ ที นะครับ เป็นนามสกุลไฟล์ครับ ก็จะบอกว่าย้ายหนึ่งไฟล์แล้วนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ย้ายมาแล้วนะฮะ แล้วถ้า move all นะครับ ก็ไปที่หน้าสองเหมือนเดิมครับ move file แล้วก็ move all นะครับ อ่า ตรงนี้ไฟล์ก็จะมาแล้วนะฮะ หน้านี้ แล้วก็ guessing game นะครับ กดสาม ก็จะมีให้เดาตัวเลขนะครับ ผมลอง ห้าสิบ ก่อนแล้วกัน ครึ่งครึ่ง มากขึ้นอีกก็ เจ็ดสิบ มากขึ้นอีกก็ แปดสิบ ครับ ต่ำลงก็น่าจะ เจ็ดสิบห้า ต่ำลงอีก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ด ครับ โอเคครับ จบของส่วน Batch Script File นะฮะ ของตัว Command Prompt นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ Linux กันบ้างนะฮะ อ่า โดยตัว Linux นะครับ ผมจะเข้าด้วยโปรแกรม Ubuntu นะครับ นี่ครับ นะ แล้วก็เราจะรันไฟล์ผ่านหน้าต่างนี้นะครับ โดยไฟล์เนี่ยอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ นี่ครับ ที่หน้าเดสก์ท็อป นี่ครับ ชื่อไฟล์นี้ แล้วก็อันนี้คือโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมีไฟล์อยู่ในนี้นะครับ ผมก็จะย้ายมาที่ตรงนี้นะครับ ไฟล์ตรงนี้ โอเคครับ เราจะรันไฟล์กันนะครับ ชื่อว่า Project OS นะฮะ วิธีการรันก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ แล้วก็ใส่นามสกุลไฟล์ครับ อ่า เข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นเมนูเช่นกันครับ ก็คือ date time นะครับ move file แล้วก็ random game ก็คือ ก็คือ guessing game เนี่ยนะฮะ มาดู date time กันนะครับ ก็จะมีวันเวลานะครับ แล้วก็ปี พศ คศ นะครับ แล้วก็ move file นะครับ จะมีให้เลือกนะครับว่า move all หรือว่า move some นะครับ ก็ถ้ากดหนึ่งเนี่ยจะเป็น move all นะครับ ถ้ากดสองเป็น move some ผม move some ก่อนแล้วกัน ก็พิมพ์ชื่ออย่างเมื่อกี้เลยครับ หนึ่งหนึ่ง dot txt ฮะ เขาบอกว่า โอเค ก็ย้ายไฟล์ที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ย้ายมาหน้านี้แล้ว แล้วเราจะย้ายไฟล์ทั้งหมดด้วยนะฮะ ก็ไปที่ move file เหมือนเดิมครับ แล้วกดหนึ่งครับ อ่า แล้วก็ทีนี้ไฟล์ทั้งหมดก็มาแล้วครับ ข้างในก็จะไม่มีครับ ต่อไปเกม Random Game นะครับ เป็น Guessing Game นะครับ ห้าสิบเหมือนเดิมฮะ โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูส่วนของตัวโค้ดกันนะครับ ตัวโค้ดนี่ก็จะเป็นนี่นะครับ หน้าต่างโค้ด โดยฟังก์ชันมีฟังก์ชัน main นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน choice นะฮะ ที่เราจะรับว่าจะต่อจากฟังก์ชันต่อจากฟังก์ชัน main เนี่ยนะเราจะไปฟังก์ชันไหน ให้เราพิมพ์ตัวเลขไปนะครับ และนี่จะเป็นฟังก์ชันแรกนะครับที่ว่า date time นะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันสองนะครับ คือให้เลือกย้ายไฟล์ว่าจะย้ายทั้งหมดหรือย้ายทีละไฟล์ครับ เราจะโยงไปต่อที่ฟังก์ชัน move move file choice หนึ่งนะครับ แล้วก็ move file choice สอง อันนี้คือฟังก์ชันสามนะครับ คือ guessing game นะครับ คือเกมเดาตัวเลข อันนี้คือฟังก์ชันย้ายไฟล์ทั้งหมดนะครับ โดยจะย้ายไฟล์เพียงแค่นามสกุลเท่านี้นะครับ แล้วก็ move ไฟล์ทีละไฟล์นะครับ คือจะรับชื่อมาแล้วก็จะย้ายไฟล์ไปนะครับสำหรับกลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ